วันนี้ผมจะมาสอนบทเรียนให้พ่อค้าแม่ค้าที่ชอบอัพราคากันนะครับ แกไม่รอดแน่เจอของจริงเข้าให้
ผมลงคลิปแล้วคนดูเป็นล้านอย่างนั้นแล้วมันยังอยู่ไม่มีใครมาเอาแสดงว่าอะไรรู้ไหม แสดงว่ามัน มันไม่ใช่ของที่แบบราคาสูงแบบนั้นจริงๆผมก็เลยคิดว่า มันน่าจะราคาต่ำได้มากกว่านี้ เดี๋ยวรอป้าออกมาก่อนป้ากำลังจะขายของอยู่ข้างใน ผมบอกคำเดียวเลยว่า ครั้งนี้ถ้าสมมติว่าการสะบัดโอลินตัวนั้นยังอยู่นะฮะผมเอาแน่นอน สี่พันห้าร้อยได้ไหมป้า
ไม่ค่ะ
ไม่ยอมเลย
ถ้าไม่สู้ก็เดี๋ยวไว้เที่ยวหน้าก็แล้วกันถ้ามันถ้ามันยังยังเหลือนะยังอยู่นะ
สี่บาทแสดง ถ้ามันยังอยู่
ไว้นี่แหละไว้นี่แหละ
เครื่องมากเลย
เดี๋ยวป้าเก็บเอง
ป้า
ไม่
ไม่ให้จริงเหรอ
ไม่ ไว้นี่แหละ เดี๋ยวมันจะหาย
เดี๋ยวต้องคุยกับแก แต่ผมเชื่อว่าถ้าสมมติว่าผมลงคลิปแล้วคนดูเป็นล้านอย่างนั้นแล้วมันยังอยู่ไม่มีใครมาเอาแสดงว่าอะไรรู้ไหม แสดงว่ามัน มันไม่ใช่ของที่แบบราคาสูงแบบนั้นจริงๆผมก็เลยคิดว่า มันน่าจะราคาต่ำได้มากกว่านี้ป้ามาละ
A few moments later.
ป้าไอตัวนั้นยังอยู่ไหม
อาอยู่ค่ะอยู่
ยังอยู่เหรอ
อยู่
จริงปะเนี่ย
นี่มีคนมาให้น้อยกว่าไอ้หนุ่มอีก
ฮะ ขายไม่ออก บอกแล้วขายไม่ออก ป้าขายไม่ออกครับผมบอกผมผมก่อนที่จะตอนหลังจากถ่ายคลิปเสร็จปุ๊บผมบอกกับป้าป้าครับขายไม่ออกหรอครับ
กวนตีนขมับแม่ง
ไม่หรอกมีแต่คนมาคล้ายๆว่ามันแพงไปป้าขอลงอีกหน่อยขอลงอีกหน่อยให้ยังไม่เขาก็ให้มาสองสามพัน
อืม เออ
สามพันห้าอย่างเงี้ย
เออนั่นดิ
ป้าก็ว่าไม่ขายหรอก
อืม
ถ้าจะขายเท่านั้นไอ้หนุ่มคนนั้นมันก็ต่อแล้วไว้ให้เขาดีกว่าอย่างนี้เนาะ
แต่ผมเคยให้เท่าไหร่นะตอนนั้นอะ
สี่พันห้าแล้ว
แต่ว่ามันมันไม่เหมือนเดิมแล้วป้าทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อนบอกตรงๆนะ
มันก็ยังสวยอยู่นะตอนนี้ป้าขายอย่างดีเลย
ไม่ถึงแม้ถึงแม้มันจะผ่านมาเป็นเดือนแต่ว่ามันก็แบบ ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปอยู่แล้วแหละเพราะว่าเวลาเพราะว่า มีคนมาให้เท่าไหร่สองพันไม่ออกใช่ไหมขนาดสองพันก็ยังไม่เอา ผมว่า มันไม่ได้ราคาเดิมแล้วป้าป้าต้องเปลี่ยนแล้วนะแล้วตัวของยังอยู่ไหมฮะป้าได้ล้างเก็บไว้ไหม
อ๋อล้างค่ะเก็บไว้อย่างดี
ผมขอดูหน่อยได้ไหมฮะ
ก็รู้ว่ามีราคานะก็ต้องก็เก็บไว้สิ
เอ้ยแล้ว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 ขอดูได้ไหมฮะขอดูก่อนก่อนที่แบบจะคุยกันต้องดูตัวหลังจากล้างแล้ว
เก็บไว้ในบ้านนะ
อาจ้าของจริงครับอ๋อ
อ่า
อ๋อเชือกร้อยด้วย ถ้าเชือกร้อยหล่นนี่จบนะฮะ
<laughs> ผ่านเร็ว
โอเคไหมเรามาดูใกล้
ไหมไหมอันเก่าไหม
ๆดูใหม่ขึ้นนะป้าใช้น้ำมันล้างแน่ๆเลย
ขัดอย่างนี้เนาะ
ช่วยดูหน่อยนะฮะของแท้ของปลอมนะครับดูหน่อย ดูหมุดดูหมุดหมุดทอง ถ้าคนดูเป็นก็จะรู้แหละครับตอนแรกมีคนให้สองสามพันป้าไม่เอาเนาะแบบว่ามีคนมาถามผมเอาตรงๆเลยในเมื่อราคานั้นถ้าคนอื่นที่ไม่รู้จักเขาขอเท่าไหร่นะที่ว่าประมาณสามสามสามพันห้าใช่ไหมครั้งนี้ครั้งนี้ผมขอเอาตรงๆเลยป่ะก็สักประมาณสักสองพันได้ไหม
สามพันห้า มันไม่ต่ำไปเหรอ
ไม่ต่ำนะไม่ต่ำ
เขาให้ตั้งสามพันห้าแล้วป้ายังไม่ขายเลย
มันก็ก็คงไม่ใช่ผมไง เนี่ยดูดิพวกเนี้ยเนี่ยคนก็มารอคิวซื้อกันแต่ว่าป้าก็ไม่ยอมขายเนี่ยมาต่อ
ก็ยังไม่ล้างจ้ะยังไม่ล้างตรงนี้ยังไม่ล้างเลย เราต้องล้างแล้วค่อยไปแขวนไว้ตรงนั้นของทุกอย่างมันต้องล้าง
อ๋อ เนี่ย ไม่ถ้าขืนไว้นี่ต่อมันก็ขายไม่ออกหรอกให้ผมเอาไปเถอะ
พูดถึงมันก็ขายออกแต่มันต้องรอนาน
ขายออกเฮ้ยใช้ได้นะเนี่ยใช้ได้นะเนี่ย
เอาจะให้ป้าเท่าไหร่
สองพันป่ะ
สองห้า
สองห้า ก็ได้นะเฮ้ยแต่แต่
ในในไหนมันยังไงล่ะวันนี้ไม่ยังไม่มีตังค์เข้าร้านเลย
มันยังมีตังเข้าร้านจะปล่อยง่ายได้เว้ยครั้งนี้โอ้ดีจังดีมากๆเลยชอบมากๆเลย โอเคนะ
หรือจะให้สามก็ได้
โอ้ไม่ไม่ไม่สองพันห้าสองพันนะป้าได้ไหม
สองห้าสองห้า
อืม
ลงมาตั้งครึ่งตั้งค่อน
สอง สองพันสองร้อยอ่ะคนละครึ่งทาง
โอ้ยเด็กเว้นแต่ก่อนยังห้าพันเลยเนาะ
โอ้ย
สี่พันห้าป้าก็ยังไม่เอาเลย
ว้า
วันนี้ไม่ถูกหวยขายประชดเฉยๆแหละ
ผมไม่ได้เลยเนี่ยจะบอกว่าราคานี้วันเดียวนะ
วันนี้เอาจริงๆไม่แน่พรุ่งนี้หรือเมื่อรืนไม่แน่
วันเดียว ถ้าพรุ่งนี้อ่ะถ้าพรุ่งนี้จะเป็นราคาอื่นนะ
ตอนนั้นนี้ อารมณ์มันอยากขายเท่านี้เนาะ
ก็คุ้มนะดูแล้วไม่ต้องซ่อมไม่มีรอยรั่วไม่มีอะไร
คิดว่าไปได้ไหมล่ะ
ไปได้ไปได้ผมไปต่อได้ฮะผมไม่ได้เอาไปขายหรอกผมก็เอาไปใช้แหละนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าร้อนเงินนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าร้อนเงินก็อาจจะขายสักพันห้าอะไรเงี้ยเพราะว่าผม
ไม่เอาไม่เอา
เพราะผมได้มามัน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 มาแพงเกินไงผมก็เลยแบบสักสองพันสองพันสองร้อยบาทอ่ะป่ะ
เอานะนึกว่าช่วยกันเมื่อกี้ป้าก็ช่วยไปแล้วไง
พามาดูที่แสงดีกว่าขอลองดูสักหน่อยขอดูหน่อยนะ ป้ามาดูด้วยกันมาเผื่อจะได้เจอเลขเอาไว้ งวดหน้านะ เออนี่ ได้ไหมครับท่านผู้ชม เห็นเป็นเลเซอร์ เลเซอร์ของแท้ป่ะดูดิ น่าจะของแท้แหละ เลเซอร์โอลินแล้วก็มีหมุด แท้ไม่แท้นะฮะช่วย confirm หน่อยนะครับ
ไม่รู้นะคะป้าก็
แต่ แต่ป้าก็ขายตามตามความต้องการเนาะ ใช่ไหมฮะ
ใช่ แต่ของแท้ของเทียมคือป้าไม่รู้หรอก
อืม ครับ
จริงๆ
มันก็เทียมก็กับแท้ราคาไม่ต่างกันหรอกฮะราคาต่างกันสองสามร้อยไม่ได้เยอะหรอก อืม ลูกค้ามาเยอะมากเลยเนี่ยเขามาเขามาเรื่อยๆเลยคนอะไรวะ กลายเป็น เนี่ยเห็นไหมพอผมมาถ่ายปุ๊บคนมาเลย เอาจริงถือว่าเป็นการช่วยคุณป้าเขานะฮะเพราะฉะนั้นสองพันถ้วน
แต่พูดถึงเอ๊ะ ทำไมอ่ะ
ป้างั้นขอ กระบูกลมอันนึงอะ ได้ไหม
โอ้อันนั้นก็ต้องสามร้อยแล้วนะสี่ร้อยแล้วนั่นน่ะ
แถมอะไรก็ได้ผมอย่างนึง จบเลย
เอาชอบของแถมอยู่เหรอ
ใช่ผมชอบของแถม
เอาน้ำจะขวดไม่ได้เหรอ
อืมเอา อาป้าคิดมาเลยตอนนี้อ่ะ ผมไม่ได้เอาไปตัดต่อแล้วอาป้าคิดมาเลยป้าให้อะไร
โอ้เหลี่ยมตา
แสบตา ป้าจะเอาอะไรป้าจะเอาอะไรให้
อยากได้อะไรอ่ะ
ที่แน่ไม่เอากองนี้ไม่เอา ไม่ได้ไม่ได้ ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
มาเท่านี้ขอเก่งเนาะ
ผมขอนี่ ได้ไหม
อันนี้ก็ราคาสองร้อยนั่นน่ะ
จริงเหรอ
อืม
อ่ะเท่าไหร่
อยากได้ของแถมบ้างงั้นเถอะนะ
ใช่อยากได้ของแถมวงเดียวก็เอา
อยากได้มากเลยนะของแถมเลยนะ
ใช่ ใช่ ได้ไหมป้า
อ่ะถือว่าช่วยกัน
ไม่
แต่มาเที่ยวหน้าต้องมีของฝากมาด้วยนะ
เอาเป็น กระเช้านะ
ไม่เอาเอาพวกของมาขายนี่แหละ
อ๋อของมาขายเหรอได้ได้ได้เดี๋ยวเอามาขายให้เอามาขายเรื่อยๆแหละป้าเพราะว่าถ้าป้าให้กำไรผมดีผมก็ดีใจแหละครับโอเคครับงั้นงั้นก็เดี๋ยวจ่ายเงินเลยเนาะเอาเป็นเงินโอนแล้วกัน
จ้ะ
สรุปจบแล้วนะครับป้าก็เดี๋ยวป้าทำอะไรต่อฮะตอนนี้เดี๋ยวกินข้าวกินปลาไหมหรือว่าไง
ก็คงจะไปหุงข้าวตั้งกับข้าวนั่นแหละค่ำแล้ว
เอาข้าวใช่ไหม อืมโอเคครับป้างั้นผมไม่รบกวนนะครับเดี๋ยวป้าก็เชิญเอาต้อนรับลูกค้าก็ได้ลูกค้ามาเรื่อยเนาะ
จ้ะ
ได้ครับป้าเชิญนะครับขอขอคุยกับน้องก่อนนะ เข้าใจกว่านี้ ผมว่ามันมีเกณฑ์ในการใช้งานที่สูงมากใช้ได้เดี๋ยวลองปรับดูก่อน ยังไม่ได้ลองปรับเลยว่ะ เองคิดว่าไงให้ทองดี
ไม่รู้อ่ะ
ความหนืดปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำมันซึมแล้วก็
ปรับไอ้นี่ก่อนปรับเอ่อหนืดสุดกับไม่หนืดสุดอ่ะ
อยากให้พี่ลองอะไร เริ่มนะครับ อืม อ่า
อันนี้หนืดสุดเหรอ
ไปลงเลย ใช่ในสุดอ่ะ
เอาแบบไม่หนืดสุดสิ
แป๊บนะ แม่งปรับได้กี่ระดับวะสิบหกป่ะถ้าจำไม่ผิด ถ้าสิบหกนี่คือของแท้นะอ่ะ
อ่าใช้ได้ปกติ
อันนั้นนั่นนั่นนั่นอันนะ
ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้ป้าไปหุงข้าวแล้ว ก็ ใครบอกให้ไม่ขายผมเลยตอนนั้น ตามมันเลย แล้วก็ที่สาเหตุที่ขอของแถมอ่ะเพราะว่ามันเหมือนกับ มันเหมือนเป็นผู้ชนะ <laughs> แค่นั้นเอง <laughs> เออตอนนี้ผมกับป้ากลายเป็นเล่นเล่นกันไปเล่นกันมาเนี่ยป้ากลับบ้านกันเถอะไหมกลับทางไหนดีตอนนี้กลับไม่ถูกอ่ะอืมทุกอย่างความ ความเขาเรียกว่าอะไรหน้ามืดตามัวแบบอยากจะอยากจะขายละ
หิวแอลกอฮอล์วันนี้
เอาไหมซื้อซื้อไหม พี่ขายให้อืมสักเจ็ดพัน
โอ้ย ไป
จริงๆเจ็ดราคานี้ได้จริง
<laughs> กลับมา ผมไม่ซื้อหรอก
หกพันนะ
ไม่เอา ไม่เอา
คนดูเอาไหมคนดูเอาไหม อันนี้อันนี้ขายต่อสองร้อย
เอา
ตัวต่อตัวเครื่องต่อเครื่องนี่แดกเลยนะครับ